สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety bomber คลิปนี้นะครับผมจิก ไอ ดี เข้ามาอีกแล้วนะครับ
เย้
น้องคนเดิมนะโดยที่คันนี้นะครับอาอาจจะเห็นกันคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะครับผมนะรถตระกูลนี้ก็คันนี้นะครับผม T ห้าสิบห้า เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นรถ T ห้าสิบห้า ที่โซเวียตส่งออก โดยที่ประเทศที่ได้ไปก็คือ Finland นะครับผมรอบนี้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่เลย อ่ะโอเค T ห้าสิบห้า เอ็ม แรงหกสัญชาติ Finland Battle Rate แปดจุดเจ็ด นะครับ อาวุธนะครับ เจ็ดจุดหกสอง เอส จี เอ็ม ที สามพันห้าร้อย นัดเป็นปืนร่มแกน จุดห้าศูนย์ เอ็น เอส วี ที กระสุน สามร้อยหกสิบ นัดนะครับผมบนหลังคา นะ หนึ่งร้อยมิลลิเมตร ดี สิบ ที สอง เอส ขนไปได้ สี่สิบสาม นัด First Stage สิบแปด ก็ปืนเดิมๆ T ห้าสิบห้า นะครับผม smoke แปด ลูกยิงออกทีละสอง อัตราการหมุนป้อมปืน สิบสองจุดแปด องศาต่อวิ มุมกด ลบห้า มุมเงย สิบแปด อัตราประจุกระสุน แปดจุดหก วิ เป็น basic up เต็มนะครับ เกราะตัวถังด้านหน้า หนึ่งร้อย ด้านข้าง แปดสิบ ด้านหลัง สี่สิบห้า ป้อมปืน ด้านหน้า สองร้อย ด้านข้าง หนึ่งร้อยหกสิบ ด้านหลัง หกสิบหก พลรถ สี่นาย พบพลปืนพจุพลขับ นะครับ น้ำหนัก สามสิบหก ตัน แรงเครื่อง ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้าครบรอบที่ สองพัน max speed ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ในของมันนะครับผมก็ เลเซอร์ night vision เอส เอส นะครับผมก็เดิมๆ T ห้าสิบห้า กระสุนนะครับผมเหมือนกันหมดเลย ยกเว้นกระสุน sabot ตัวนี้ เอ็ม หนึ่งพัน เอ หนึ่ง นะครับ ศูนย์องศา สิบ เมตร เจาะ สามร้อยสี่สิบสี่ สามสิบ องศา สองร้อยเก้าสิบ หกสิบ องศา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โอเค T ห้าสิบห้า คันนี้นะครับผมก็หลายคนก็จะบอกเอ่อทางผ่านก็ก็ใช่ <laughs> ใช่ เพราะว่าคันนี้มันก็คือสเปค T ห้าสิบห้า เอ ที่ไปอัปเกรดนะครับผมนะก็อย่างแรกที่ได้อัปเกรดก็คือเรื่อง smoke มี smoke ให้ใช้นะครับผม แล้วก็เรื่องกระสุนของมันที่จะยิงแรงกว่าตัวเจ้าบ้านนะครับผมนะซึ่งชื่อกระสุนแม่งก็โคตรนาโต้เลยเนี่ยทำไมอยู่รถคอมมิวนิสต์วะ
อืม
ซึ่งก็มันมีเหตุผลครับว่าทำไม ก็คือต้องเข้าใจก่อน Finland เนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ได้เข้าข้างฝั่งไหนเลย ถูกไหมนาโต้ก็ไม่ใช่อ่าพวกฝั่งคอมมิวนิสต์ก็ไม่ใช่อีก ณตอนนั้นนะ ณตอนนั้นนะ อ่า ซึ่งได้ได้รถ T ห้าสิบห้า มา พอซื้อมา เอามาอัปเกรดอะไรเรียบร้อยละ แต่กระสุนน่ะ กูอยากได้กระสุนดีๆใช้ว่ะ แต่ไม่อยากได้กระสุนรัสเซีย ทำไงดีวะ ฮัลโหล เบลเยียม ผลิตกระสุนให้หน่อย เบลเยียมก็ได้กูขายนะ เอาได้ไม่เป็นปัญหา ก็เลยได้มา ซึ่งไอกระสุน sabot ตัวนี้นะครับผม เอ็ม หนึ่งพัน เอ หนึ่ง เนี่ย ก็เป็นกระสุนของค่ายนาโต้นะครับผม เป็นกระสุนที่เบลเยียมทำขาย ซึ่งก็ อืม แต่ถามว่ามาโผล่ในเกมนี้มันเป็นยังไงก็ด้วยความที่มันเป็น T ห้าสิบห้า เอ แต่อยู่ใน rate แปดจุดเจ็ด นะครับผม ถึงจะมีอะไรหลายอย่างอัปเกรดขึ้นมา แต่ก็ T ห้าสิบห้า เอ เกราะอะไรก็เหมือนกัน ไม่มี composite ไม่มีอะไรเลยนะครับผม สามารถเจ้าของ ไอ ดี นะครับ ก็ไปปั่นคันนี้มา ก็ถามว่าดีไหมดีกว่าใน
Yes
rate แปดจุดเจ็ด ใน rate ที่ทุกคันน่าจะมี composite กันหมดแล้ว อืม
ทีห้าสิบห้าทุกคันดีหมดครับ
อ่า
ดีหมดทุกรุ่นอะไรก็คือที่ชิ้นทีห้าห้าเก่งทุกอันครับ
แต่ที่ห้าสิบห้ามันก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราอยู่ในสายสวีเดน เราก็จะมีตัวช่วยในการเล่น อย่างเช่น อ่า ตัวไหนวะ อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ นี่นี่ Leopard สอง Marksman ก็ Marksman อืม Centurion ที่ไปซื้อลิที่ซื้อมาใช้เอง พิซซ่า เครื่องบิน ก็มีไอ้นี่ครับ คุณผู้ชม <laughs> เครื่องบินสวีเดนที่เล่นกับคันนี้ได้
ก็ตาม เอาตามสภาพนี้ก็เติม line up ได้ดีเลยอะคันเนี้ยทีห้าเพราะทีห้าก็ดีแล้วเติม
เอาเออ
line up ดีกว่าเดิมอีก
เอามาเติม line up จะดีกว่านะครับ ก็อืมเผื่อใครที่แบบ เออ กูจะเก็บดีเพราะว่าแหมมันก็ทีห้าสิบห้าก็แล้วแต่นะครับเพราะไม่ว่ากัน เพราะหลายๆคนก็มองว่าเป็นทางผ่าน ซึ่ง ไอ ดี ผมก็ไม่ได้เก็บสักตัว <laughs> ฝั่งขวาสุดไม่ได้เก็บเลยนะสายสวีเดน อืม ตามนั้นนะครับผม โอเคครับ ก็คิดสภาพว่าวันคลิปนี้เป็นคลิปย้อนวันวาทีห้าสิบห้าละกัน <laughs> ก็วันนี้นะครับ ไปกับสมาร์ท สมาร์ทก็จะเอา ที ห้าสิบห้า ไป เอาไหนบอก ที ห้าห้า ไปวะ
ทีหกสองละครับ
ทีหกสอง ไม่เอาทำไมไม่เอาห้าให้ เอ เอ็ม ดี ไปอ่ะ
ไม่เอาไม่ไม่อยากร่วมแนว
โอ้ อะไรวะ เออโอเค ตามนั้นนะครับผม ไป ที ห้าสิบห้า เอ็ม ครับผม gameplay let's go
อาสามนี่หว่าอาสามกับฟ็อกอะ
ตายกันหมดแล้วมั้งน่ะ
เออหมดละผมของแบบ
โอ้โหโหเพียบ เพียบ สมาร์ทเพียบ โอ้เออ
เออแป๊บนึงเฮียดึงปังดึงดังเนี่ย
อ๋อ โอ้โห ดังป้องแป้งเต็มเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะตูดตูดวิจารณญาณ
พี่ยิงไม่ได้ปืนพัง
เอาหลบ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 
นี่ตรงนี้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  ไอ้เหี้ยปองแป้งปองแป้งเลยเมื่อกี้
นี่นี่ตูดวิจารณญาณ
ยิงไม่ได้ปืนพังปืนพัง เดี๋ยวสอยซ่อมก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียไอทีจีใครวะ
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยว
ไม่มีใครตายแค่ปืนพังเฉย
ไอ้เหี้ยได้ไงวะกระสุนมันยังปั่นอยู่ข้างหลังเลยรอยดำเลยอ่ะ
อ่า โอ เอฟ สี่สิบ ขับอ้อมแมปเลยไอ้เปรต
มันมีวิจารณญาณด้วย
มีคนบอกในป่ามีคน
ดูไว้อะเดี๋ยว
แต่ในป่าพี่ไม่เห็นนะ เอาด้านหน้าก่อน
ด้านหน้ามันเป็นรถอังกฤษอะมีจักรยาน ตัวนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่ง
มันไม่ได้มีแค่มันคันแค่คันเดียวสมาร์ทไม่มีเป็นร้อยเลย
ยิง
หน้าเราเนี่ย
เออเห็นละเนี่ยตอนนี้มีคันหนึ่งอะ
เอาเอาท่านี้ลงไปก่อน
ก็ยิง เห็นมันสแฟกเลย ผมอยู่เนี่ย
อะไรเอ่ย รถฝรั่งเศสสักคันหนึ่งสมาร์ทเอาได้ปะ
เฮ้ยชิบหายแล้วแบบมันมันยิงปืนผมแตกแล้ว
เวนเอ้ย
เนี่ยเมื่อกี้เลยแบบกำลังบิน
รอดอยู่
วิตูดวิจารณญาณเต็มๆเลย
เออเออพี่ตามตูดเมาส์ก่อน
เออไป
สวย
เออพี่พี่ขวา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 แมป ตายวะตายละ
ตายไหมไม่รู้กูไปละ
บ้านมีวอลแคนอ่ะ เออนี่ไงเฮียเอาเลยเลย
ตายไส้เปรต โหลดกระสุนอยู่ โหลดโคตรนานเลยเหลือสองคนเนี่ย
เฮ้ย รถไปปะรถไปกัน
เราต้องแคปนะสมาร์ท ไม่งั้นเราไม่มีที่เติมคนนะ
เออเดี๋ยวแคปก่อน
กูจะเสียวเสียวขับผ่านกลางกลางทุ่งแบบนี้เนี่ย
ไม่ต่างกันพี่
ฮะ
แคปแคปซีเลยก็ได้พี่ซีไม่น่าซีไม่รู้ว่ามีใครดักป่าเปล่า
เออเออ ไม่รู้พี่เข้าแคปแล้ว อ่าเก้าห้าทีห้าสี่อีหนึ่ง
เฮ้ยได้เว้ย เฮ้ย เฮียวอลแคนเต็มบ้านเลย
สวย
เฮียถึงห้าสี่คัน
ฟอลคอน
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮฟวี่แทงคองคัลเลอร์
เออเอ็มหนึ่งศูนย์สามเอ็มหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์สาม
แป๊บนึงแป๊บนึงผมตายละ โอ้ไม่รอดละ
เซนจูเรียน
มีนั่นในเออะ เอ็ม หนึ่งหกสามแล้วก็ตรงเนี้ยเป็น ที เก้าห้า เก้าห้า อี หนึ่งอ่ะ
โอ้เก้าห้ายูหนึ่งล่วงไปแล้วเนี่ย
อืม มันเหลือคันข้างหลังเมื่อกี้มองไม่ทัน
โอเค โอเค
ออนตอสตายยัง
ไม่รู้
เมื่อกี้มันนอนพื้นอะออนตอสอะ
โอ้โห โอ้โหระเบิดปูพรมว่ะ
ไม่โดนกู
ไม่โดนเฮียอะไรเลย เอ็ม หกสิบ เอ้ยเฮียแม่งเพื่อนยิงไปก่อน เอ้ยฝั่งฝั่งเราฝั่งเราฝั่งเรา
เฮ้ย เย้เย้เย้
อะไรของมึงละทีเก้าสอง
เวสบินฝั่งมัน อ๋อมันหอเฮียหอหอยิงเอฟอีตก
ฮะ ตายซะไอ้เหี้ย
ระวังอ่ะคอบบ้าบนหัว
อ๋อขึ้นไปยิงไม่ได้
เฮ้ยโดนโดนโดน ยิงโดน
นุกเราใกล้แล้วยังเนี่ย
ยังเลยอีกไกลอ่ะ ลวงไว้
นุกล่วงนี่ฮานะ
มันมีก็มีศัตรูไปหาเมื่อกี้เห็นมันผ่านอยู่
นั่นไง โอเค
เย้จบจบจบ
จบ เอ้า โดนด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยมึงก็สรรหามาเล่นเนาะ
เฮียระยำไทเกอร์คนเล่นจริงด้วย
เหี้ยมึงก็สรรหาเอามาเล่นอ่ะ
เฮ้ยเฮียพี่ผมเจอเชอร์แมนอะ
เอาแม่งเลย
โอ้โหวิ่งไปละ เชอร์แมนอะเฮ้ยเฮ้ย ไทยสิปะ
เอ็มหกสิบ
อะไรเนี่ย
เอ สอง
เฮ้ยจริงด้วยเฮียไทยหกสิบ เอ ที เอ็ม อ๋อสวิงไฟ
สวิงไฟสวิงไฟ
ไอ้เฮีย มันยิงทันด้วยนะตอนตายอะ
มาอีเปรต ปึ้มไปอีปีอีเวนเอ้ย
กดออกมาเฉย
อะไรตายแล้วเหรอ
เออมันสวิงพันยิงทันไง
อ่าฮะ
ลูกสุดท้ายมันออกมาทัน พี่รู้ปะ ไอแมปเมื่อกี้จบแล้วพี่
อะไร อ่าฮะ ไวจัด
นาทีนาทีเดียวเอ้ยสองนาที เหี้ยโคตรเร็ว ประมาณนาทีกว่าพี่
เอ็ม ซี เอ็ม ศูนย์สามตาย แบดลี่ บรรจุ ไม่ออก ไม่เห็น ที สามสอง Gunner Commander โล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  ไปเดินใส่ดีกว่าคาบ้าน
ไปเลยไปเลย อุ๊ยมันไม่น่ากดออกเลย
Gunner ล่อไปมึงอะ เรียบร้อย สองสี่เจ็ด ร้อย ไปเอาแม่งคาบ้านนี่แหละ โอ้โห เหี้ย ยิงไม่ได้แม่งเพิ่งสปอน อะไรล่ะวอลแคน เสาซ่อมเสร็จมึงออกไปมึงตายแน่ไอ้เปรต อาร์เวนเจอร์เนี่ย
ระวังเจอแมนเชอร์แมนตายอย่าง
จบ มึงก็สรรหาเอาอะไรแปลกๆมาเล่นน้อยห้องเฮียเนี่ย
แกเชอเชอร์แมนอะเจ็ดหกอะตัวเอ็มสี่
ไอ้เฮียอาเวนเจอร์เงี้ยทีสามสองโอ้ ซักล้ำเงี้ยเอามาทำไม
ที่สองไม่ว่าหรอก ที่สองไม่ว่าหรอกไอ้
เออ
เวนเจอร์
โอ้ เวนเอ้ย รีบหมดดิวะ หมดก็ตายไปอีเปรต จบก่อนโว้ย วู้เจ็ดตัว
ระวังนะตรงนี้เลเพิร์ด
โอ้ พี่โดนพี่โดนพี่โดน เอาหน่อย
ไปไปไป เกือบตายมันเกือบตาย เอนจินเดเอนจิน
อ่ะเรียบร้อย
เออ
แคปเลยแคปเลยไม่จะเติมคน
ไปอะปะ
เหลือสองคน
มีเหมาตัวนึงนะมีเหมา
สองหกสอง
อุ้ยเกียร์เมา
จีพาด
เมาเมาเมา เฮ้ยสวัสดีสองสอง
สองหกสอง
สู้เมาอยู่
โอเคจีพาดล่วง
เมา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 
อ่าฮะอ่าฮะ
เชี่ยยิงไม่เข้าอ๋อซาบอนหมดอีก
เรียบร้อย
เออ เฮียซาบัตซาบอนหมดพอดีเลยนะสุดท้าย เฮียกูบ่าว
จีพาดญี่ปุ่น สวย
ไปไป
ด้านหลังน่าจะมาเดอร์
เฮ้ยเมาเมาเมา
สวย
เฮียกระสุนละสามนัด
กลับไปเติมก่อนก็ได้
อะไรชิวชิว
มันมีวีเซลอยู่ในฐานอะวีเซลอยู่ในฐานอะ
ฟาร์มแต้มฟาร์มแต้ม มีเมาส์อีกแล้ว โอ้ย ชิบหายอะไอ้เหี้ยกระสุนกระสุนหมดแล้ว เหลือกระสุนเอพี เดี๋ยวไปยิงมัน เอออันนี้มาเดอร์ แซบแซบ
เอ็ม สี่สิบแปด
มาเด้อแซบแซบ
บรรจุ
อันนี้วีเซลอันนี้วีเซล
เห็นแล้วเห็นแล้ว
วีเซลวีเซล
ยิง ยิงไม่ได้มันลงไปแล้ว
มันขึ้นมามั้ง
เดี๋ยวขับตามอยู่ จบ
อ่ะจบละ เออตายพอดี
โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ก็คิดซะว่าย้อนวันวานทีห้าสิบห้าแล้วกันนะครับผม ก็ มันยังดีอยู่เหมือนเดิมมาแหละแค่สมาร์ทมันไม่มีตังพอจะซื้อ Expert ให้ก็เลยจะเห็นเล่นทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับ
<laughs>
นะแต่ก็เหมือนเดิมไม่ได้แย่ดีด้วยซ้ำนะครับใครที่เล่นอยู่และอยากหา line up มาเติมก็คันนี้ก็น่าสนใจอยู่ นะครับทำไปเล่นไปดีอยู่ นะ ก็ สมาร์ทอยากฝากอะไรไหมไหนๆคนที่จะหามาเติม line up สวีเดนอะไรแบบเนี้ย
อ่า พิซซ่า แล้วแต่ถนัดนะครับ เล่นได้นะครับ เก่ง เติม life up ได้นะครับ
โอเค โอเค ก็ตามนั้นนะครับผม โอเคครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกด Like กด Share กด Sub ให้ด้วย อยากเห็นคันไหนลำไหนก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย